แต่ตอนเนี้ยปัญหาคือ เหยื่อเขา หมด
ตอนนี้เราอยู่น้ำลึกประมาณสองร้อยกว่าครับความฝันสูงสุดของเราในทริปนี้ก็คือเกาทานเนาะ
ต้องอยู่ไอ้หลามมากินอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย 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 ปอกหักเลยเว้ยเฮ้ย เหลาทานเกาทาน
เกามาแล้วครับ
เฮ้ยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เย้
นี่แหละ
ว้าว
โอ้มาแล้วยี่สก
แต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม Good morning ครับผมทุกคนก็ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เช้าวันที่ห้าครับวันนี้เป็นวันแรกที่พวกเรามีโอกาสได้เห็นแสงอาทิตย์นะครับได้เห็นแสงแดดนะเป็นเป็นวันแรกของทริปเลย นะครับก็หวังว่ามันจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับพวกเราทุกคนบนเรือในทริปทริปนี้ครับ หวังว่าวันนี้เราจะเจอสิ่งที่พวกเราตามหาเนาะอาจจะเป็นหลุมปลาหรือว่าแม้กระทั่งเก่าฐานที่พวกเราคาดหวังไว้นะครับสำหรับวันนี้ ส่วนตัวเนี่ย เริ่ม รู้สึกล้ารู้สึกปวดแขนแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราตามตรงว่าทริปทะเลเนี่ยใช้ร่างกายหนักมากๆครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าสำหรับวันที่ห้าของการมาใช้ชีวิตอยู่บนเรือจะเป็นยังไงเนาะสำหรับใครที่ หลงมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่หนึ่งได้ว่าพวกเราเดินทางกันมายังไงพวกเราฝันฝ่าอุปสรรคเจออะไรมาบ้างนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับสำหรับวันที่ห้านี้เนาะ
บังไว้ล่อแดงเขี้ยวครับนี่ ตัวอย่างนี้แดงเขี้ยว เช้าวันที่ห้าวันนี้ แดดมาแล้วครับ ข่าวว่า จะเข้าพรุ่งนี้อีกภาวนาอยากให้มี เนาะ จะได้อยู่มงนอกและนอกเพราะป่าใหญ่ ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้มันมีจริง เข้าเข้าเลยตกปลาจานข้างในเลย
มาแล้วครับปลาเช้านี้ครับผม ปลาพิโต้มา ปลาอะไรเอ่ยโชว์หน่อยจ้าโอ้โห
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
ยิ้มจิกปากมาเลยครับผม
แต่ทำไมสู้จังเลย
เช้าวันที่ห้าปลาตัวแรก
สู้กระจาย
อ้าวสวัสดี เช้าวันที่ห้า
เช้าวันที่ห้าครับผม
จะได้ได้ครับว่า
กินกันแล้วนั่นก็กินเนี่ยกันไอ้วัดก็กินอยู่
กระจาย
ของผมกินขึ้นมานี่แต่มันไป ไปพันกับไอ้หมีครับ นึกว่าตัวใหญ่เฮ้ย
วันนี้เป็นวันแรกที่เราเห็น
เจอเจอหันแดดหันแดด
หันแดดอ่ะ เนาะ
ฮะ
อากาศเป็นไงบ้างวันนี้
อากาศดีอากาศดีน่าจะน่าจะได้ตั๋วเยอะ
สวัสดียามเช้าพี่หมีเป็นไง
สวัสดีครับผม วันนี้ยังกินแห้วครับผม
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ตัว
ได้ข่าวว่ากินกระจายเลยไหมเหรอวันนี้
ตัวแรกไปแล้ว หลุดซะเสียดาย
อ่าเป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยครับ
ครับผมโอเคลุยกันต่อครับผมวันนี้
เดี๋ยวมาสอบถามบังหน่อยเป็นไง ก็เขาบอกกินทั้งเรือ
เอาเหรอเหลือฟังคนเดียว โอ้โหตายแล้ว
ครับ เดี๋ยว
ข้าวผัดอร่อยมากเช้าเนี่ย
ขอบคุณมาก <laughs> กินเยอะๆ เพิ่มพลัง
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้
ครับผมเดี๋ยวลงมือก่อนลงมือก่อนสวัสดีครับสู้ครับสู้อยู่
พี่บางด้วยครับ เอาแล้วครับอุ้ยอะคนนี้เขาฮอตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ดูดิดูดิ
โอ้โห
ดูมันสู้ดูมันสู้
อุ้ยไม่ขึ้นเลยเหรอ
ไม่ขึ้นเลยดู
โอ
ดูดึงอ้อกเว้ยดึงออกเว้ย
ฮะ
ต้องย้อน
ไม่ใช่ว่าน้ำลึกเท่าไหร่
น้ำลึกสองร้อย
เอาวันวันนี้น้ำลึกสองร้อยเหรอโอ้โหวัน วันนี้น้ำลึกสองร้อยเมตรนะครับเผลอๆ พี่วัดอาจจะเจอเก๋าทานเอา โหดูนี่ครับดูครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ สีทองครับผม ทำไมมาสู้ดีจังอะ
สู้ตลอดเลย
ฮะ
ปลายังกับหมูเนอร์ ร้อยสาหกเมตรเดี๋ยวเจอกันนอ
ของพี่โตก็โดน
หมีก็หมียังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่
สีทองสีทอง
ทุกคน ดูครับเช้านี้ครับไซส์เดียวกันหมดเลยน่าจะเป็นฝูง ฝูงเดียวกันเกิดพร้อมกัน
ถล่มวังสีทองครับ
ถล่มสีทองอีกแล้วครับ ลอกพี่หมีเนี่ยคือคลาสสิกที่สุดในเรือของพวกเรา โอ้โหวันนี้สุดยอดมากครับผมก็ ดีใจที่ ปลามันกินของทุกคนนะ ก็เลย มามาถ่ายให้ทุกคนดูดีกว่ามาแล้วครับพี่หมี สีทอง ว้าว มาครับผมลุยกันเช้าวันที่ห้าหมายแรกก็สีทองนะครับ จึ๊บ อยู่ โดนแล้วครับ ฮะ เอ้า อ๋ออยู่อยู่ มาแล้วครับปลาตัวแรกเช้านี้ โอเคขอบคุณครับโชว์หน่อย มาแล้วเช้านี้ครับผมสีทอง ใช่ไหม โอเคครับผมไซส์ไม่ใหญ่โอเค ถือว่าเปิดเกมได้ได้สวยอะ
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว เอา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 
คือไอ้หยัง
ตัวอะไรตัวอะไรอยู่ไหน
โอ้สีทองใหญ่
สีทองใหญ่สีทองใหญ่ เขาบอกสีทองใหญ่ โอ้นี่ครับสีทองตัวนี้
โอ้วันนี้กินวุ่นวะวุ่นวายเลยครับผม ฮะลอกฮ้อนเลยเหรอลอกถึงขั้นร้อนนะครับ
นี่ครับตัวเดียวแต่
โว้
ดูไซส์นี่ครับ โอ้ตัวนี้
โห
บักเอฟครับ
มันมากครับวันนี้ครับผม โอ้โห พี่โตโดนอีกแล้วครับ อืม กินรัวๆเลยครับ
ร้อยสิบห้าเมตรครับ ยุดเสื้อเสื้อนะ อันนี้ขนาดเบรกแข็งตั้งไหมนะ
โอ้ยนี่มันมากครับวันนี้บันเทิงสุดๆเลยกินรอบเรือเดี๋ยวน่าจะถึงตาผมบ้างแล้วล่ะมันจะพันกันนะครับตอนนี้โอ้โหวุ่นวะวุ่นวาย
มามาตะเบลฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ
เออปลาพี่โต้ปลาใครวะ
ติดกันติดกัน
อ้าว
ยังครับยังเงียบอยู่ครับ
ยังเงียบอยู่นะเป็นกำลังใจให้ พี่บัง โอ้โหสู้สู้ครับสู้ โอ้โห
เอาแล้วครับ เอาอีกนี่เอาอีก ยี่สิบหกเมตรครับของผมจะขึ้นแล้วครับ ให้มีขึ้นก่อนแล้วจะขึ้นแล้วครับจะขึ้นแล้วครับจะขึ้นแล้วครับ
โอ้
โอ้สีทองครับ สีทองไซส์อย่างนี้ไซส์อย่างนี้ครับ
เมนูเที่ยงวันที่ห้านะครับผมก็จะมี ไข่เจียว ผัดกวางตุ้งเหรอ แล้วก็อันเนี้ย
ผัดกวางตุ้งไก่
อันสุดท้ายนะคือแบบ
แกงส้ม
เขาเรียกว่าอาหารประจำคนใต้เลยครับ แกงส้มนั่นเองได้ข่าวว่า เอาแต่ฉลามเหรอ
ล้วนเลย
ฉลามล้วนเลย โอ้โหคือบรรยากาศตอนนี้ครับ วันนี้บอกตามตรงปลากินดีมากเผลอๆมีโอกาสที่ปลาเหยื่อเราจะหมดเนาะ
ขอกินข้าวก่อนครับ
จะเป็นพี่
จะเป็นปีครับ
ปลากินดีแล้ว
สู้ขนาดละ เอาหำหน่อย
อ๋อนี่ไงไปเจอไหนมา
ไปปุ๊บกินเลย ไปลุยต่อ นี่ผมมาลุยต่อครับนี่มาแล้ว คันขาวนี่กินอยู่แล้วนี่นี่นี่ นี่นี่ คันหมาน นี่นี่เอาแล้วนี่ สู้ด้วยตัวนี้ ขึ้นมาแล้วครับ กำลังจะขึ้นโอ้สีทองครับ โอ้โหนี่ สีทองอีกแล้ว นี่
โอ้ยบรรยากาศวันนี้ครับสุดยอด บันเทิงมากวันนี้ครับผม
ตามสูตร
โหวันนี้แดดดีมากสุดยอดลุ้นกันครับผมต่อแล้วครับต่อแล้วครับของพี่โตต่อแล้วครับ
โยงแล้วมั้งเนี่ยโยงแล้ว โยงแล้ว โดนแล้วครับ
มาแล้วครับผม
แต่ตัวน้อยแต่ปลาน้อยครับ
เอ้าผมไม่มีขาดเหรอ
ร้อยสามสิบเซนติเมตร ไหนปลาอยู่ไหน หลุดยาก
พี่วัดมาอีกแล้วครับสุดยอด เว้ย ชั่ว โอ้ยวันนี้เขาเอาดีจริงๆ เหลืองอินเดีย ว้าว ปลาอะไรพี่วัด
เหลืองอินเดีย
เหลืองอินเดียครับผม ตอนนี้พวกเราจะ ลากเบิร์ดนะครับ เพื่อหาปลาโอเนาะมันมีปลาอะไรที่จะกินบ้างพี่วัด
ฮะ
เบิร์ดอะ
ปลาโอ พวกปลาโอพวกนี้แหละ
ส่วนใหญ่ก็เป็น
ส่วนมากก็จะเป็นปลาโอ
ปลาโอ ตอนนี้คือเราจะวิ่งเปลี่ยนหมายไปน้ำลึกนะประมาณสักหกไมล์ทะเลแหละครับระหว่างนี้ก็คือพี่โตให้มาลากเบิร์ดนะครับหาปลาเหยื่อปลาโอเหยื่อเราหมดแล้วแล้วเก๋ามันเสือกกินแต่ปลาโอด้วยลุ้นกันครับสองคันซ้ายกับขวาเบิร์ดลักษณะมันเป็นเครื่องบินนะทุกคน
เอาน้ำได้มั้งอ่ะ เอาน้ำได้มั้งโค้ก เป๊ปซี่
เมื่อกี้เราเดินเรือมากันหกไมล์ทะเลลากเบิร์ดมาสองข้างทาง ไม่กิน
โดนแล้วครับ มาแล้วครับ ไอ้หลามอีกอะ โอ้ยหลามแล้วครับโอ้ยไม่ชอบเลย ไอ้หลามหนามเหมือนเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ทันมัน อ่ะ หก ไม่แล้วมั้งเนี่ย ไอ้หลามอีกอะ โอ้ พี่น้อง เจอไหมเงี้ย นี่หลามอะไรเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกันนะหลามอะไรเนี่ย
นี่หลามน้ำครับ
โอ้หลามหนามไม่เอา โอ้นี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับเนี่ย ไม่เอาไม่เอา ไปไปปล่อยไป ขอร้องอย่างเดียวเป็นหญ้าเป็นปลาฉลาม
ได้ข่าวว่าฉลามเข้ามหันศาล
โอ้โหหลามเข้า เบ็ดสองตัวได้มาชื่อสองสองตัว
มาแล้วครับผม มาแล้ว เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
ยหลามอีกแล้วอ่ะ
ปล่อย
ปล่อยครับ
อะไรนะก็
ต้องยาว เกินเจ็ดสิบเซนขึ้นไปถึงจะเอาได้ครับ
อ่า
ถ้าต่ำกว่านั้นน้อยกว่านั้นปล่อยครับ โอ้ยเนื้อหนามหนามด้วย นี่อันดามันต้องใช้ ตะกั่วแตนตะกั่วคือเหล็กป้องอ้อยนะครับอันนี้สองโล
เฉพาะตะกั่วสองโลเลย
ครับน้ำสองร้อยเมตรถ้าตะกั่วธรรมดาบายูเอาบายูครับเดี๋ยววิธีการปล่อยลอกไฟฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยลงไปพอพอถึงปืนแล้วก็ยกขึ้นมายกตะกั่วนะขึ้นลอยห้ามมือวางดิน
อ๋อมันจะลอยลอยอ๋อ
ถ้าวางดินมันจะไปติด แง่งหินบ้องอย่างบ้องต้องต้องขึ้นมันลอย
อ๋อ อ๋อ
ครับอาเชิญปล่อยแล้วครับครับต้องประคองไว้ นะครับปล่อยปล่อยปล่อยลงไปเพราะลอกไฟฟ้าเนี่ยมันมีตัวเลขบอกว่าลงไปกี่เมตรกี่เมตร นะครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้ปล่อยแต่ถ้าตรงเมื่อคืนนี้ห้ามปล่อยไว้นะครับพันกันหมดละ
อ๋อ
ปลดเบรกเอาหรือว่าค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยใจไอ้หลามนัก ถ้าเป็นถ้าเป็นป่าอื่นคงจะได้นักอ่ะ อ่ะร้อยเก้าสิบหกแล้วครับยังไม่หยุดเด้อสองร้อยแล้วครับ สองร้อยห้า อ่าถ้าหยุดนี่มันอ่านี่คือคือถึงแล้วครับ อ่าเก็บครับเก็บขึ้นมา
อ๋อ
เก็บขึ้นมาฮื้อบ่ฮื้อมันนอนครับ เก็บขึ้นมา
แล้วก็คือประคองแบบนี้ไปเรื่อย
อ่าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวดูจังว่ามันกินดูป่ายกัน เอาแล้ว สีทองครับเห็นมาแวบๆสีทองไซ
ๆอ๋อแปลว่าใส่เสื้อเพน
อ้าวไอ้นกคุ้ม
ได้หมา
โอ้ยนกคุ้มไม่สู้จัง นายกนกคุ้มดูดีดิ ท่านผู้ชมดูนี่ปลานกคุ้มครับ เกล็ดแข็งท้อเกล็ดมาได้ครับเผาอย่างเดียว นี่ ปลา ใส่ถังได้วันนี้ วันนี้ถังกลางให้เต็มละ แต่ก็ยังว่าเหยื่อจะหมดหมะ คืนนี้ต้องไปหาลูกเหยื่อกัน นี่ต้องอย่างนี้
อ้วนมาก
เหงือกแดงปึ๊ด
ดาว
ปลาอย่างก็ได้แต่อย่าอย่าเป็นหลามแล้ว ถ้าคือเดา
อ่ะ
เดาคืออยากได้ปลาเก๋าอะ
เฮ้ย ถ้าได้เก่านี่เฮรอบลำเลยนะ
ที่ได้มาดวงแล้ว
อ้าวอันนั้นเป็นมันเลยครับ
เก่ามัน บอกขอไปเก่าไว้ก่อนเก่าอย่างก็ได้มา
ได้ผ่าน
โอ้ บนหามันไม่ได้มาอีกแล้ว
ตัวเลยได้เออ
โอ้ สองตัวเลยดูดิ
ยกไปเลยครับป๋า
โอ้ เหยื่อยิ่งพ่องพ่องอยู่ไอ้หลามมากินอยู่นั่นแหละ ระวังเลยนุ
เอาตัวผ้าก็ผ้าก็
โอ้ยนี่ครับหลามหนาม หลามหนามกินก็ไม่ลอยปล่อยไป อ้าว
เมาแล้วเนี่ยปลาลามอ่ะ
โอ้
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองของทริปวันที่ห้านะครับตอนนี้เราอยู่น้ำลึกประมาณสองร้อยกว่าครับ ความฝันสูงสุดของเราในทริปนี้ก็คือเกาทานเนาะ ลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า ร้อนมากตอนนี้ โดนแล้ว ข้างหลังโดนแล้วข้างหลังโดนแล้ว อีกกี่เมตร เยอะ เยอะเลย เออ มีสู้มีเสียงนิดหน่อยครับผม โอ้โหโอ้โห อืม เข้าเบรกเลยเอาเอาดูกันวะ เราทานเกาทานมาร่วมลุ้นเป็นกำลังใจกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ โอ้ ดูท่าทางจะใหญ่ พอสมควรเลย ขึ้นช้ามาก มาดูกันครับทุกคน ว่าพวกเราจะทำสำเร็จหรือเปล่า ตอนนี้แทบจะ หยุดหายใจกันแล้วนะครับ ตื่นเต้นมาก ตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววอะไรลอยขึ้นมานะครับ ย้อนแสงอีกหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ปอกหักเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ปอกหักเลยเว้ย
โตโตโตมาแล้วขาวลอยแล้ว
ตอนนี้เราอยู่น้ำลึกประมาณสองร้อยกว่าครับ ความฝันสูงสุดของเราในทริปนี้ก็คือเกาทานเนาะมาดูกันครับทุกคน ว่าพวกเราจะทำสำเร็จหรือเปล่า
เอามาแล้วครับ
ว้าว เกาทาน ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เย้
นี่แหละ
มาแล้วครับผม
งานของก้อย
เย้ เรียบร้อย
ใหญ่
เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ โอ้ วู้ฮู้ สุดยอด
สิบกว่าโล
ฮ่า
นี่แหละ นี่แหละน้องนุ
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดไปได้ เดี๋ยวก่อนก่อน
สุดยอดครับ นี่คือโฉมหน้าของเก๋าถ่านที่พวกเราตามหามาตลอดระยะเวลาห้าวันที่ผ่านมานะครับผม เป็นปลาเก๋าตัวแรกของทริป สุดยอดอืมปากมันเหนียวมากเลยนะ ไม่มีหลุด ปากของเขาครับทุกคน เก๋าถ่านมาแล้วพี่โต้
ไอ้เดี๋ยวเอากอง
สุดยอดจัดให้เจ้าของทริปหน่อยครับผม บิดข้างบิดข้าง
ท่านี้มันเล็ก
เอ้ยไม่ไม่บิดข้างข้างข้าง เอออย่างเงี้ย ไม่เห็นหางว่ะ
เอาโอ้ยไวๆดิ
หางมาเห็นหางมาเห็นเออเออเออ บังหน้าพี่โตเอาลงเลยเออ โอเค โอเค
ตอนนี้จะหกโมงเดียวจะไปหาหมายอยู่เกาด้านะ ก่อนจะเข้าเข้านอนสัง แต่ก็โอเคแล้วตัวนี้มี เขาตีไว้กิโลหา ซาวมีหรอหามันสีมันนักขนาดเนาะมีได้เนาะมีมีมีซาวเนาะตัวนี้เนาะ เออแล้วก็ เดี๋ยวจะมีโอกาสแห่งหมายหนึ่งก่อนมันจะมืดแล้วก็จะวิ่งเข้าซังละแต่ตอนเนี้ยปัญหาคือ เหยื่อเขา หมด เหลือนิดหน่อย
ตัวนี้
แล้วเวลาเขามีวันพุกแห่งวันอ่ะ แห่งคืนอ่ะ เขาก็ต้องไปเซาะลูกป่าที่สัง ปลูกสังแถวนี้ลูกป่ามันมีครับมีลูกป่าทู เขาต้องไป เบ็ดโศกเป็นว่าซาบิกิ เซาะเหยื่อ เซาะเหยื่อให้ได้นักที่สุด ถ้าได้นักเท่าใดก็ พวกเขาก็เล่นสีทอง ต่อด้วยเก่าเหมือนเดิม กลางคืนก็เล่นหน้าดินเหมือนเดิมแต่วันนี้สัง มีกิจกรรมเล่นหลายอย่างตีปั๊บ แค่ หน้าดิน หาลูกเหยื่อได้หมดครับอ่ะ คอยดูกัน
และวันนี้ครับก็เป็นวันที่ห้าของพวกเราทั้งหมดทุกคนบนเรือที่มาใช้ชีวิตอยู่กลางทะเลลึกอันดามันเพื่อที่จะมาตามล่าหาปลาเก๋าถ่านครับและทริปนี้เป็นทริปที่สามครับที่ผมมาตามล่าหาปลาเก๋าเป็นเวลาทั้งหมดสามปีทริปนี้เป็นทริปแรกที่ผมมีโอกาสได้เห็นหน้าปลาเก๋าตัวเป็นๆแล้วก็ได้เอาตัวขึ้นมาเนี่ยให้ทุกคนได้รับชมนะครับบอกตรงๆว่าความรู้สึกในตอนนี้มัน สับสนปนเปไปหมดทั้งความดีใจแล้วก็ทั้งความเหนื่อยล้าตลอดระยะเวลา ห้า วันที่ผ่านมาครับ และไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าที่พวกเราสะสมกันมา แล้วก็ความดีใจที่ประสบความสำเร็จในวันที่ ห้า นี้นะครับ มันไม่ง่ายเลยมันต้องใช้ทั้งความอดทนและความมุ่งมั่นสุดๆนะครับ และผมคิดว่าคนที่ดีใจที่สุดในทริปนี้น่าจะเป็นไต่เรือของพวกเรานะครับผมและพวกเราก็เดินทางกันมาค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ ห้า แล้วนะครับผม มายินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ำคืนวันที่ ห้า ครับ วันนี้เป็นเมนูพิเศษครับ นี่ ส้มตำปลาเก๋าดิบ เก๋ามันฮะ
อ๋อ นึกว่าตัวตะกี้มันใช่เหรอ
ว่าใช่ไหม
ปาดออกมาหน่อยอ่ะ
เหมาะ ส้มตำบนเรือ ครับ
นี่
เดี๋ยวนั่นมันจะมีคลิป พวกคลิปมันจะ
ไอ เหลืองอินเดีย
อะไรหมด
อ๋อ
ปลาหมด
วัน
อะไร
วันนี้หลังอินเดีย
เหลืองอินเดีย ก็ต้องจีนักขึ้นกันนะเนอะ
ยอด
ก็แบ่งคิ้วใหญ่น้อยโมชิอ่ะ
สุดยอด นะ
โอ้เรามาแล้ว
อะไรมา
ตอนนี้นะครับก็อยู่ระหว่างเดินทาง ไปนอนซังคืนนี้เราจะนอนซังมีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลยแต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาให้เล่นหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกัน ไม่รู้ว่าซังไหนอะไรยังไงเนาะ วันนี้ถือว่า พวกเราประสบความสำเร็จเนาะเจอเก๋าถ่านถึงแม้จะแบบ เจอแค่ตัวเดียวก็ อย่างน้อยเราก็ได้เห็น ว่าเก๋าถ่านเป็นยังไงเนาะตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาครับ
เหลืองอินเดีย วันนี้เปลี่ยนเป็นปลาเหลือง
เอาหมด เอาใส่หมดเลยแต่มัน
ปลาเหลืองนั่นถึงลำอยู่แล้วบ่ต้องบ่ต้องบรรยายเลย
หวานเจี๊ยบ
บ่ต้องบรรยายเลยลำแล้วปลาเหลืองนุ่ม
ครับ
หวาน วันนี้ได้ตัวเดียวมันเป็นอย่างแต่ไซส์ผ่านไซส์ไซส์นี่มีซาวอ่ะมีมีซาวน่าจะมีนะ
อยู่ในลูกอะไรอยู่ในอยู่ใน
เนาะ วันพรุ่งเนี่ย
อยู่ในหม้อ
อาจจะได้แหม มีอยู่ปีหนึ่งปีปีแรกๆพุ่นนะ อาจารย์นุ่มได้มาให้เขาได้สามสิบสองตัว แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญที่เราไปนอนซังเนี่ย เราต้องไปเซาะป่าเหยื่อ
อ่าเป้าหมาย
ป่าเหยื่อเขาหมดเป้าหมายแล้วเป้าหมายแล้วคือป่าเหยื่อครับวันนี้ต้องไปสปิกิโศกอ่ะเพื่อนท้องโศก
เป้าหมายหลักๆคือ อ่า
โศกปะทู โศกปะทู หาป่าเหยื่อก่อนครับถึงจะมีลุ้นปลาเก่าลุ้นสีทองวันผู้ ถ้าบ่ได้ป่าเหยื่อก็ พอหน้ากันมองพอหมียังอย่างไม่ได้สักอย่างอะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ซังแล้วกันเนาะ
โอเคครับ
ครับไงบ้างครับ
วันนี้เงียบเหงาเลยครับ
เงียบเหงาเลยงานจิก
ใช่ น้ำมันลึกเกินด้วยและน้ำมันเชี่ยวปลาไม่กิน จิกกันปวดหมดแล้วแขนสองข้าง ต้องยอมก่อนเป็นกองเชียร์
แต่คืนนี้เดี๋ยวเราไปแทนกันนะ
ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้ลุยคืนนี้ลุย
โอเคครับผม
โอเค
อ่าโอเคตอนนี้เราเดินทางมาถึง ซังแล้วนะครับผมนี่ เมนูวันนี้ครับปลาดับเงินทอดกรอบ อร่อยมากนะ คือแบบ เค็มจำหล่ำหวานจำหล่ำกำลังดีเลย ประมาณนี้เลยครับผม นี่นะครับบรรยากาศ สุดยอดครับมีความสุขกันดีทุกคนนะ วันนี้ดูจะยิ้มได้กันทุกคนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าปลาซังจะเป็นยังไงเนาะสำหรับคืนนี้นะครับมาแล้วครับผม
ปีแล้วคันนี้
ปลาสังครับ ปลาสังครับ อุ้ย ปลาสังปลาสัง
การหมาน การหมานเอาละ
เอาละ อ่ะคิดว่าเป็นไปนะโต เป็นไปได้หมดเลยมั้ย
เป็นไปได้หมดอะสังอะ
สังอะเนาะ
ช่อนเชิญหัวเสียมแดงเกี้ยวอังเกย
อ่า
มีหมด
สั่นสั่น
เกี่ยวไอ้ดีนะเว้ยเกี่ยวผิดนะ
มาแล้วครับปลาสังครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
น่าจะใหญ่อ่ะ
ครับ เจ็ดหกห้าสี่สาม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ครับ
หัวเสียม
อุ้ยมุดใต้ท้องเรือว่ะทุกคนว่ะ
ไปไกลวะ
มุดใต้ท้องเรือว่ะ เฮ้ยไม่เห็นตัวเลยครับ ไม่เห็นตัวเลยอ่ะ เข้าใต้ท้องเรือว่ะ มันเทิงแล้ว ออกไหมออกไหม ปลายังอยู่นะครับ เฮ้ย อุ้ย สวยงาม
ใหญ่เหรอ ลายตอกใหญ่
ไปครับพี่
ปลาลายตอก
ลายตอกเหรอ
ลายตอกแต่ใหญ่มากลายตอกใส่นี้
ลายตอกไซส์นี้พี่โตบอกว่าหายากนะครับผม เหมือนปลานิลบ้านเราเลย โอ้ย ข้างหลังโดนปลาอะไรกัน อะไร โอ้โห โอ้ โหใหญ่มากใหญ่มาก ปลาอะไรครับ
ลายต่อครับ
ลายตอก โอ้โหไซส์สวย เทียบกับคนนะครับ
ลายตกลายตก
อ่ะโอเคครับผมก็ สำหรับคืนนี้เป็น คืนวันที่ห้า นะครับวันนี้ถือว่าสนุกครับแล้วก็ เออเราได้ปลาเก๋าตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ มีโอกาสไปลุยปลาเก๋ากันอยู่นะครับสำหรับคืนนี้ก็เออพักผ่อนกันดีดีกว่าเพราะว่า คืนนี้ดึกมากละเพลียกันสุดๆอะ ใช้ร่างกายกัน โคตรหนัก นี่ ปวดแขนหมดเยอะปะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับสำหรับคืนนี้เดี๋ยวนอนหลับพักผ่อนครับผมเข้ามาที่พักแล้วแหละ โอเคบ๊ายบาย